บรรยากาศแบบนี้สิเกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีเข้ามาวิถีชีวิตอีสานผมว่าเข้ามาวิถีชีวิตนี้มันกว้างซะจนแบบห้อง่กลกาศสิบ,บอกว่าความหมายอีลีมันคืออย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบริด้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสาหรับเข้ามาวิถีชีวิตแต่ผมว่า ความสวยงามมันอะตายตัวแบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าบววสิกับมาเห็ดแบบนี้อีกจักสิบเถื่ออีกยี่สิบเถื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบัวว่าเฮ้าสิห้างหายก็มันไปอีกโดนบานในบัวว่าเฮ้าสิ่อ่านเรื่องเล่านี้มาอีกแล้วยี่สิบปีสามสิบปีแต่ว่าเขากับมาเห็ดให้ในปีเนี้ยมันก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับบ่ได้บอกว่าเฮ้ยมึงบ่ต้องไปสู้มึงบ่ต้องไปอันนั้นนี่แล้วกลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ยมันมีความสุขหลายกว่า จุดมุ่งหมายในชีวิตที่บอกืึกันแต่ว่าวิธีการแต่ละคนน่ะมันอาจจะต่างกันนะครับผมแต่ว่าผมเสียวว่าความสุขทุกคนน่ะมันใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดว่าหูซึเศเสาหูซึกทุกหูซึกว่าทํางานแล้วมันลาบากแวะกลับมาบานแค่แวะกลับมาครับแล้วก็มาเติมความสุขความสจะกับไปสู่งานอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดไหมครับสำหรับวันนี้ขอก่าวเข้ามาสู่ๆด้ยครับพี่น้องบานเ้ามันก็ซซํานี่แนหะละลาไปก่อน